เลิกคาดหวัง 4 สิ่งนี้แล้วชีวิตจะมีความสุข 1. ทุกคนต้องเห็นด้วยกับคุณ ใช่ครับพี่ ดีครับท่าน ตามนั้นเลยครับผม ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ไม่มีใครคอยขัดใจ ทำอะไรเห็นดีเห็นงามตามไปหมด ถ้าได้ตามนั้นก็คงจะดีนะครับ แต่อย่าลืมว่าคนมีความคิดต่างกันได้ ต่อให้คุณมีความคิดดีแค่ไหน แต่คนก็รับได้เท่าที่ระดับการรับรู้ที่เขามีครับ โดยขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูประสบการณ์สิ่งแวดล้อมที่เป็นต้นทุนพื้นฐานชีวิตของแต่ละคนที่เขาสั่งสมกันมา ดังนั้นการที่มีคนไม่เห็นด้วยกับคุณจึงเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าวันใดมีคนเห็นด้วยกับคุณอยู่ตลอดเวลา ให้รู้ว่าวันนั้นมันน่าจะมีปัญหาหรือความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ 2. คิดว่าเขาต้องอ่านใจเราได้ ก็น่าจะรู้นะว่าตอนนี้เราอยู่อารมณ์ไหน คิดไม่ได้หรือไงว่าต้องทำยังไงทำให้เราหายโกรธอ่ะ โอ้ยอยู่กันมาตั้งนานน่าจะรู้ใจกันบ้าง คือเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ หรือรู้แต่ว่าลืม หรือรู้แต่ไม่อยากทำให้ก็ได้นะครับ หน้าที่ของเราก็คืออย่าไปคิดว่าเขาต้องอ่านความคิดจิตใจเราได้ทุกอย่าง อยากให้เขาทำอะไรแบบไหนก็บอกเขาไป บอกแล้วเขาจะทำหรือไม่ก็ถือว่าได้บอกให้รับรู้แล้วครับ อย่าคิดว่าต้องมีคนรู้ใจไปหมดทุกอย่าง เพราะในเมื่อตัวเราบางครั้งเราก็ยังไม่รู้ใจตัวเองเลยครับ 3. คิดว่าต้องได้เท่ากับที่ให้ ให้มาไม่รู้เท่าไหร่แต่ไม่เคยได้กลับคืน ทุ่มเทไปสุดตัวสุดใจ คิดจะตอบแทนกันบ้างไหม ถ้าคิดอย่างนี้มีโอกาสจะเสียใจครับ เพราะชีวิตไม่ใช่ตราชั่ง ที่ให้ไปเท่าไหร่แล้วก็ต้องได้กลับมาตามนั้น การสำนึกคุณน่ะขึ้นอยู่กับคน บางคนให้ข้าวกินจานเดียวสำนึกคุณทั้งชีวิต บางคนให้ข้าวกินหมดไปเป็น10กระสอบ ยังไม่เคยคิดจะขอบคุณเลยสักนิด คิดซะว่าถ้าให้แล้วใจสบาย คิดอย่างนี้ได้ก็จะได้บุญครับ แต่ถ้าให้แล้วรอเมื่อไหร่จะได้คืนทุน จะทำให้ใจคุณแถมบุญก็ไม่ได้ครับ 4. คิดว่าเขาต้องเหมือนเดิม เมื่อก่อนตอนเป็นเพื่อนกันคุยกันในทุกเรื่อง พอจากกันไปไม่นานทำเป็นไม่พูดไม่คุย เมื่อก่อนตอนไม่มีตำแหน่งชวนไปไหนก็ไป พอมีตำแหน่งใหญ่ชวนไปไหนทำเป็นไม่สะดวก ทำไมใครๆก็เปลี่ยนไป มีแต่ตัวเราที่ไม่เปลี่ยนแปลง จริงๆไม่ใช่แค่เขาเปลี่ยน แต่เราก็เปลี่ยนไป เพียงแต่จะรู้ตัวหรือไม่เท่านั้นเองครับ วันเวลาประสบการณ์หน้าที่การงานสถานภาพทำให้คนเปลี่ยนได้ ดังนั้นถ้าจะหวังให้ใครต้องสตาร์ฟไว้ไม่เปลี่ยนไปเนี่ยคนที่เสียใจก็คือตัวเราครับ เขาเปลี่ยนไปเราก็เปลี่ยนแปลงไม่ผิดที่ความเปลี่ยนแปลงนั้นมีถ้าเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่าเก่า เราก็ควรจะดีใจนะครับ